บดีตอน้าอันนี้คอยว่าคนตื่นสวยเด้อเยให้เราดแม่งเลยบัญยา้าก็ได้คินอะไรจดจินจานเป็นมุใช่โอเคเด้ยาวเตาเสีได้คิดนก็ยอมฟังยากาจอยตัดดาวติดต่อวันนี้ใส่ฟรีไฟมั่วผู้ติดตามไปจะไปจุดเ้าเคตั้งตตาติดตามนะเพราะจะเล่มันั่งกดใจชีพอเชื่อจุดเาเคตัวนั่งกอดให้นอนนะ้อเนี่ยฉน่าอยากอยากนปอดไคิเนาะมีรอกาศตัวอีนกูจะตกาเตเตา

ถุยด Th ๊ดซ่เต้นจะครกอยามามีเฮ้ยมายากูหากต้นนีอทากูตัาวถุยดัสซ่เต้ากูท่านนตัาวเนี่ยกูตัวตัวแล้วกูสายกูททอคอบลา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 ทอมตัวนะชิมาเกลียดทอสต้องตัว้นเขากูไม่อยารังแกผู้สาวดัส่เต้าจีตตัวคนเดนทอตัวนจะจี้ยังไงจำหมเสืเจกูกูตานะจอนิจะโอ้ยไอ้เหี้ยตายซะแล้วโอ้โหคมซะเหลือเกินว่ะ คู่ชีมีทุยดาษเกนอีกของหอติปบอกกูจมมเลยเกนอ่อนกูดุสากูตั้งใจเกิงกแม่งให้หัวกูอีกแล้วคอมสันเหลืเกินวะกูจะอดีนี่ยกๆใเชินงสามสนละกู่ถ้าตยมัวสต้องทาเกตัวน่ะมันมันจะคั่งชสาตู้ยคั่งก็จปอดจงหัวซิให้หัวใจไปหนึ่งทีครับมาให้เกแต่จะปุ่นเนี่ยตัวเกนนะเจกูยอชีธรรมดาแล้วนะยาป่องฮึฮึมือนึ่งลัดเดออลูเอเนติยามาม่เอมายาจากเอฟซีเยสชั่นแต่ตั้แขวนนอเทียนลี ตอหลกขการซื้อจุยมันตัอยู่านี่สโลโมชั่นยางเทป้องรู้น่ะอย่าตัวซนนะเนี <c> ่ย <oughs> โอ้เกน่จก oh, ja, ูโลกูต้องจัหะอย่างก่อนนตัวกาวกัดตัวนีเจสมอกันแต่กูแพ้แต่้เรามันต้องกระจอกเกมอ๋อนะใช่รงริจามันเยอะใช่เกต้เนื่อแต่งตัวอย่างเท่ชุดสีขาวพอจะได้ใจเธอไหมครับทุยดาดเซใช้เกมอ๋อนอนหมดจี๋หมดจ้าเกมในกูขออนุญาตอนุมจอก่อน สันทอเกนึใส่เตนี่ค้างึงทีละกะเละดีดคอกูฏสาค้างเานเชียระอุดสสยดซะยันตุล,ะละนเจ้าเราปนเราทศสาใจนี่จะขายขีปชีซื้อีสาเตียท่นเนเตีย<ด>ลงล่างเธอเข้าแล้วอุย้ยเข้าหัวพอดีซะเลยเนี่ผมฟังเตอันเดนน้ามอเหตโตตัวน่ะมากูอยาชียงจีกเละให้ให้ให้นกูจ็ดตัวเลยทุยดัะ ก็นมอนงตชิมากูจวนเชนเชนเช่ียอยากจะจิอันนัตจอนตลิสต้องจิตไทยนจอเดนอเจนเชียจลุกข้งไทยชแต่ลุกข้างไทยจอสุต้องลุกเชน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 มอีมอันเดีไทยได้นมาจีงีเกลเนี่ยกูสักขคนตั้งหัวใจแต่ต่อตแกมัวแม่งดีเสิร์ให้กูอีกแล้วยอมหาแกเดียตัวดีเสิร์เจมาอยากตัวตึงทีเตี้ยให้ที่สไปเลยในใจของพี่ไม่มีใครที่หนเอ๊ะฉันในเป้าเตียนไทยนัจอเทียะต นั่นจนกวกลูกจะต้องค้างน่ะแม่งกูก่อจีละจีน้อยค้างเป็นชั่วโมงนั้นเนี่ยตีมุอตีหล่อนอีกจีโอริจาเลยเกมน่ะสอเตนยอนนี่จะฉันน้ำมันได้ไลหนึ่งกูสาดเตกูสานเชยเกมน่ะกูค้างเลยสิแม่งมามีค้างด้วยฮะเราสอเตนยอนนี่จีนี่จีเปาเลยเตะกูที่เหลือมัวอ่าถ้าไทยดวดเจียนะจ้าจะในตัววงจรชิงชังไอเตียแม่งกูฆ่ามันทุยไอ้กูที่เลยอไทยดวดเจีย เอาอดีตดวงก่อนได้ชิมาสุดท้ายกูเกือบตายวะแกรอเอ้กูกู้ชีพป้องเสี๋ยตัวจากตัวนั้นปนเนี้อยังเติรเลยนั่นเลยตัวตัวนี้เท่าเอ้แม่งให้หัวตายเต็มเต็มไม่ตายฮะนี่หัวนี่ก็หัวแม่งไม่ตายเลยว่ะตั้ที่เที่ยวจะปนเนื้อนด้ใชิมาลุ้นอากูที่ลำพ่องโอ้เมื่อหน้าตัวโดดที่เราสันฉีเนอร์ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจฮะหลังที่น่ากลัวะในหมูตัวอีวิถีตัวหกควมทับถอยวิ่งหมูเมื่มามีลานนักขันเนาะเลี้ยแต่จต่อป้องชี่า แม้ที่สองไม่เคยพานี่ไงเอ้ยเหลียบร้อยรีนอนจะเหลี่ยมชัดๆที่แคระเน่เกจาป้อเนี่ยตัวซ้าวรีนอนจะยยิ่งตึงเกิ่งเก่าลีนั่นอยางอนั่นจะดซิ้นั่นธรรมดาเสียีละไหวเลี้ยยาชีคนขอมใจโยดัสกเกมนนส่มาตัวตัตัวเด็ดเด็เจอเดดปลาตานึ่เราเด็ดเดกูปลาตาเลยเทตัวชิชเาเลยกู้สกตัวก็เด้ชิมาเนื้อช่วยจจกูที่เราชีตัวแม่งตายตายแล้วครับพี่น้องเกมหน่ากูสั่นเชีเดียกูทอดดิเซอร์ปิดเกมส สุดท้ายก็ออกมาแบบนี้ปอปอปๆแต่ยังตัวแม่งให้กูวิเดียวอีกแล้วอพราะน้องกูซาเขาชอบดีเซตตัวชิมากดตัวแล้วก็ส่งตัวนิโตะน่าจะมีตัวชิโตะหรือแต่ตปลาตาละขอเกมสุดท้ายเนี่ยกูซาได้ก,ดกูเอาปี๊ดได้ดีเสซตคมคมแต่ว่ายิงไปยิงมา ตัวไปเฉดผอนแล้วยงวางป้างจดตเตอที Tyson. ่ตัวไปเฉยผ่อนแล้วยิงจิตจอลิทานิเสร์ยิงมายิงไปสู้ไม่ได้ใจเขานี่ว่าพ่องเออทองเกมลูกสองที่เลยสู้ดาวตัวน้หงุดงเชเชะเฮ้เกมอีมามีก็ได้ยิงไปเกมอ๋อกูก็ได้ยิงหนึ่งเด็กเคมน่ะเจลูลีนาเสืออะจตะชิวนไปดิชแนลันเด็กเลยอ่ะฮจริงด้วย